สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำศาลพระภูมิกันจ้ากลัวไม่เห็นภาพก็เลยเอาภาพมาให้นะ ภาพนี้จากเพจออ The Angel Home นะ บ้านเทวดาเออ นั่นแหละ พี่ปอก็เลยเอามาลองทำดูนะจ๊ะ เอ้ยน่ารัก ลองมาดูกันนี้ว่าเป็นยังไง อ่ะ ก่อนอื่นเลย เราจะทำฐานสำหรับเอ่อศาลพระภูมิมันจะต้องมีฐานให้มันแบบวางสวยงามนะ พี่ปอจะใช้เป็น เออเขาเรียกว่าอะไรเป็นฟอร์นะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยนะจ๊ะ พี่ปออาจจะไม่ได้วงให้นะ ก็ดูตามที่พี่ปอติ๊กติ๊กเลยมันขึ้นอยู่แล้วอะอ่ะ นี่เลื่อนไปแล้วก็ขยายไปขยายไป ให้มันแบบพอดีว่าเราจะเอาศาลเล็กศาลใหญ่อะไรเงี้ย เออศาลมันก็มีหลายรูปหลายแบบ แต่พี่ปอว่าเอาแบบนี้มันดูน่ารักดีสไตล์ modern นะ มันแบบศาลที่ทันสมัยมากอะนี่ พี่ปอเห็นอันนี้มาตั้งแต่อัปเดตครั้งที่แล้วเลยพี่ปอบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนมันเหมือนฐานศาลมากเลย พี่ปอก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะต้องสร้างศาลแต่ยังไม่มีเวลาสร้างวันนี้มีเวลาแล้วก็เลยมาสร้างให้ดูนะจ๊ะ อันนี้เลยจ้ะฐานมัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาบ้านที่มันเขาทำไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมเห็นบ้านไหมนะเขาทำเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการย่อบ้านให้มันเล็กลงไปนะจ๊ะให้เท่ากับศาลของเราอ่ะหาก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะกดแล้วนี่ เห็นกดเครื่องหมายลบไหมกดลงไปมันก็จะเล็กลง แค่นี้แล้วก็ยกขึ้นมา ยกขึ้น แค่นี้ก็เป็นศาลแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่เห็นไหมโอ้น่ารักอะลองทำกันดูนะ คือแบบใช่เลยพี่ปอทำไมถึงต้องทำศาลวันนี้ วันนี้ที่จะทำเพราะจะทำละครสั้น เอฟ ซี เรื่องเกี่ยวกับศาลอะไรเงี้ยเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเนี้ยก็เลยเออลองทำศาลดูอะแล้วก็ตกแต่งศาลให้มันแบบสวยงามนิดนึงอะจริงๆต้องมีดอกมงดอกไม้แต่มันไม่มีอะก็เอาเท่าที่มีนะจ๊ะส่วนอันนี้ก็จะทำเป็นเหมือนของไหว้อะของวางไหว้อะไรเงี้ยอ่าไม่ได้เอาไปไว้บนข้างบนศาลนะเพราะว่าเราต้องแยกกันอย่างนี้มีงบประมาณไงมีงบประมาณเข้าใจป่ะเออศาลบ้านใครเป็นแบบไหนลองพิมพ์ดีว่าเอ้ยบ้านหนูศาลไม้นะพี่ปอบ้านหนูศาลแบบทรงไทยเรือนไทยอะไรมันมีคือศาลสมัยเนี้ยเขามีแบบเยอะมากอะต้องตามยุคตามสมัยนะจ๊ะเออจะมาเป็นแบบกระต๊อบหลังน้อยไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ศาลคือแบบเทวดาเขาก็ต้องแบบอยากอยู่ที่ดีๆใช่ไหมเราก็ต้องทำศาลให้ดีๆเขาจะได้แบบว่ายังไงอะคุ้มครองบ้านเราคุ้มครองเราให้ร่ำให้รวยอย่างนี้นะอ่ะศาลก็สำคัญสำหรับที่อยู่อาศัยของเรานะจ๊ะเดี๋ยวจะทำละครสั้น เอฟ ซี นั่นแหละเออเข้าเรื่องเข้าเรื่องอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ปอก็จะทำเป็นดอกไม้ไหว้นะไม่มีดอกบัวฝรั่งเขาจะเข้าใจไหมอ่ะโลตัสโลตัสเออไม่ใช่ห้างนะ <laughs> คือดอกบัว เอออยากได้เข้าใจป่ะอยากได้กุหลาบอะไรอย่างงี้อยากได้ดอกกุหลาบอยากได้ดอกบัวเขาช่วยทำให้เราได้ไหมอัปเดตได้ไหม <laughs> อ่ะ เสร็จแล้วแล้วก็จะมีเชิญเทวดามาหนึ่งองค์ เทวดาประจำศาลแล้วก็จะมีนางฟ้านางรำนางฟ้านางรำพี่ปอกะสี่คนสร้างไปสร้างมาหายไปไหนหมดไม่รู้เออก็เหลืออยู่ประมาณนางฟ้าสองแล้วก็เทวดาหนึ่งนะจ๊ะเทวดาเหมือนไหมคล้ายป่ะอ่ะอันนี้ก็เป็นส้มเอาไว้ไหว้นะจ๊ะเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะจ๊ะอยู่แล้วดีอยู่แล้วเลิศอ่ะ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับการสร้างศาลของพี่ปอ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะ ให้กี่คะแนนสำหรับคลิปนี้ โหวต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 จ้าสำหรับใครอยากเอาไปทำก็เอาไอเดียไปเลยนะจ๊ะ ไม่ห่วงไม่งกจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า